สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ บาย พักรบนะครับ ชื่อใน YouTube ก็ wookland วันนี้ผมจะสอนวิธีการเล่นรูบิค หรือบางคนเรียกว่าลูกบิด แต่ถ้าเอาไปให้พ่อเล่นก็จะเป็นพ่อบิด ผมก็จะสอนวิธีเล่นขั้นพื้นฐานแบบละเอียดยิบ โดยแถมเทคนิค แท็กติก อาราบิก ไททานิก ยิมนาสติก และกระติกให้ไป บางคนดูคลิปนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นี่คุณมาสอนอะไรเนี่ยทำไมมันดูไม่เทพ มันกระจอกหลอยถ้อยเสียงเหน่อละเมออะไรอยู่ ผมไม่สนใจครับ เพราะผมถือว่าผมไม่ได้ไปสอนในตู้กับข้าวบ้านเขา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพับกบ เฮ้ย พบกับวิธีการเล่นเลยครับ ดูอย่างเดียวอาจจะงงๆนะครับ ใครมีรูบิกอยู่แล้วก็หยิบมาลองทำตามดู
Mira que tú estás rica.
แกน แกนคือตัวที่อยู่ตรงกลางจะเรียกว่าแกน เวลาทำเราก็จะสนใจที่แกนเหลืองกับแกนขาว โดยให้แกนขาวนี้เป็นฐานก็ไว้ข้างล่าง แกนเหลืองก็จะอยู่ข้างบน ขั้นแรกเรียกว่าขาวล้อมเหลือง เราจะให้ขาวเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งนี้ โดยวิธีทำก็คือเราจะมาสังเกตด้านข้าง แล้วก็ด้านล่าง คือตำแหน่งสีขาวที่จะใช้ได้ก็จะเป็นสีขาวที่อยู่ในตำแหน่งนี้ ใช้ได้ ถ้าขาวอยู่ในไอ้มุมมุมแบบเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจมัน เราสนใจเฉพาะ สีตำแหน่งนี้ อ่ะ อันแรกเจอแล้ว ถ้าขาวอยู่ด้านข้างในทางของสองตำแหน่งนี้ เราก็บิดขึ้นได้เลย แบบนี้ หาต่อไป ถ้าขาวอยู่บนหรือล่าง เราจะต้องบิด ให้มันไปอยู่ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็บิดขึ้นได้เลย แบบนี้ แล้วก็หาต่อไป อ่ะ ด้านข้างหมดแล้ว ก็ไปดูด้านล่าง อ่ะ อันนี้ใช้ได้เพราะอยู่ในสี่ตำแหน่งนี้ แล้วก็บิดขึ้น ถ้าอยู่ด้านล่างแบบนี้บิดขึ้นได้เลย แบบนี้ อ่า แต่ บางที ถ้า เราเห็นขาวอยู่ด้านข้างแบบนี้ เราจะบิดขึ้น แต่ว่ามันไปทับกับขาวที่มีอยู่แล้ว เราก็ต้องบิดหลบ บิดหลบข้างบน อ่ะ ขาวก็หลบไปแล้ว เราก็บิดคราวนี้ก็บิดขึ้นได้ ก็จะได้แบบนี้ อ่า ขั้นแรกก็จบต่อไปก็เป็นขั้นที่สอง ก็จะเอาไปขาวล้อมขาว คือจะให้ขาวมันมาอยู่ในสี่ตำแหน่งนี้ โดย เราเนี่ยบิดลงมาแบบนี้เลย ชึบ แต่ก่อนที่จะบิดลงมาสังเกตนิดนึง โอ้ยติด สังเกตนิดนึง ว่านี่สีขาวข้างๆสีขาวเนี่ย นี่สีน้ำเงิน เราต้องบิดไปให้ตรงกับแกนก่อน พอบิดตรงกับแกนแล้วปุ๊บ ก็ถึงจะบิดลงมาได้ ต่อไปอ่ะสีแดงตรงอยู่แล้วบิดลงมาเลย สีเขียว ตรงอยู่แล้วบิดลงมา อ่ะสมมติสีส้มตอนแรกอ่ะมันยังไม่ตรงนะก็บิดให้มันตรงแล้วก็ ลงมาอย่างนี้ ก็จะได้ก็จะได้แล้วขาวเป็นเครื่องหมายบวกต่อไปก็ เก็บขาวคือเราจะทำให้ขาวเนี่ยเต็มพื้นที่ข้างล่าง โดยวิธีสังเกตก็คืออ่ะเอานี้ไว้เป็นฐานเหมือนเดิม สังเกตแถวบนนี้ แถวบนนี้สังเกตก่อนเลยว่ามีขาวไหมอ่ะเจอแล้วขาว เราก็ ดูข้างๆสีขาวสีแดงแล้วก็บิด ไปให้ตรงกับแกน แล้วก็นี่ซีกขวานี่ซีกซ้าย ขาวมันอยู่ซีกขวาแล้วก็บิดขึ้นและข้างบนนี้บิดขวาตามซีกแล้วก็ลงขาวมันก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนี่แหละหาต่อไป ขาวอยู่นี่ อ่ะเขียวสีเขียวบิดให้ตรงแกนนี่ตรงอยู่แล้วก็ เก็บขาวอยู่เราบิดขึ้นซีกขวา ข้างบนก็จะบิดขวาแล้วก็ลงคืออ่าได้ละ ขาวอยู่นี่สีส้มก็บิดไปตรงกับแกน แต่คราวนี้มันขาวอยู่ซีกซ้ายแล้วก็บิดขึ้นแล้วข้างบนบิดซ้าย คือทวนเข็มอะทางซ้ายก็บิดลง ขาวก็จะลงมา ถ้าด้านบนนี้หมดแล้วเราก็จะไปสังเกตตรงนี้ขาวจะอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็อยู่แถวล่าง เจอแล้วอยู่นี่สีส้ม คือเราจะต้องแก้เพื่อให้ขาวนี่มันไปอยู่แถวบนเพื่อจะได้ เก็บขาวง่ายๆคือเวลาวิธีแก้ก็คือให้ขาวเนี่ยไปอยู่ด้านข้างเราก็จะบิดขึ้นแล้วข้างบนสองทีทางไหนก็ได้แล้วก็ลงเรียกว่าแก้พอทำเสร็จแล้วปุ๊บขาวจะไปอยู่แถวบนแล้วแบบนี้แล้วเราก็เก็บขาวเหมือนเดิม บิดให้ตรงแกนแล้วก็นี่ กรณีที่ ขาวอยู่ด้านบนแบบนี้เราก็ต้องแก้เหมือนกัน คือเราจะต้องบิดขาวเนี่ยให้มันไปตรงกับตำแหน่งข้างล่างที่มันเป็นสีอ่ะ อ่ะนี่ตรงแล้ว พอตรงเสร็จปุ๊บแล้วก็แก้วิธีแก้ก็เหมือนเดิมขึ้นทีนึงแล้วก็บิดข้างบนสองทีแล้วก็ลง แล้วก็เก็บขาว อ่ะคราวนี้ขาวก็จะเต็มข้างล่างแล้ว พอข้างล่างขาวเต็มแล้วปุ๊บขั้นต่อไปเราก็จะทำให้สองแถวนี้เป็นสีเดียวกันทั้งหมด โดยดูจากแกนนี่แกนส้มตรงนี้ก็จะเป็นส้มหมดแกนเขียวจะเป็นเขียวหมดวิธีทำก็คือเราจะไปสังเกตด้านบนในสี่ตำแหน่งนี้เท่านั้น สังเกตว่าตำแหน่งไหนที่ไม่มีสีเหลืองอยู่เลยอันนี้มีใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้ไม่มีเหลืองเนี่ยไม่มีเหลืองอ่ะดูอันนี้ก่อนละกันคือเราจะต้องเอาสีน้ำน้ำเงินข้างบนเนี่ยให้มันตรงข้ามกับแกน อ่ะนี่ตรงข้ามกับแกนนี่น้ำเงินแล้วส่วนเอาสีส้มเนี่ย เอาแกนเข้าหาตัวอ่ะแกนเข้าหาตัว วิธีทำก็คือ เราจะบิดไอ้ฝั่งที่เป็นแกนสีข้างบนเนี้ยคือสีน้ำเงินอ่ะแกนมันอยู่ฝั่งนี้ก็จะบิดฝั่งซ้าย ถ้าเราบิด ขึ้นทางซ้ายข้างบนก็ต้องบิดซ้ายคือทวนเข็มแล้วก็บิดลง ขาวจะโหว่ก็เก็บขาว พอทำปุ๊บ พอทำแบบเนี้ยปุ๊บไอ้พวกสีเนี่ยมันจะเริ่มมา เต็มตรงเนี้ยค่อยๆเต็มทีละนะก็ทำต่อไป อ่ะดูอันนี้ ดูไหนก่อนก็ได้นะที่ไม่มีที่ไม่มีเหลืองอ่ะอันนี้แล้วกันเขียว ตรงข้ามกับแกน แล้วสีส้มเอาเข้าหาตัวอันนี้ เขียวอยู่นี่แกนมันอยู่ทางขวาก็ต้อง บิดขึ้นทางขวาแล้วบิดข้างบนทางขวาแล้วก็ลง แล้วก็เก็บขาว ดูนี้แดง ตรงข้าม แดงเขียวเข้าหาตัว แบบนี้ แดงแกนแดง บิดขึ้นทางขวา ลง เก็บขาวอ่ะ อันนี้สีแดงตรงข้าม กับแกนแดง น้ำเงิน เข้าหาตัว แกนอยู่ทางซ้ายขึ้นซ้าย บิดซ้ายแล้วก็ลง เก็บขาว อ่ะคราวนี้เต็มแล้วทำไปเรื่อยๆก็จะเต็ม แล้วก็จะมีบางกรณีที่สีเหลืองเนี่ยมีอยู่ทุกด้านเนี่ย เราก็จะต้องแก้วิธีแก้ก็คือ มาสังเกตไอ้ด้านที่มันไม่เข้าพวกเนี่ยด้านไหนก็ได้ อาหารด้านนี้แล้วกันไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เข้าเราก็วิธีแก้คือบิดขึ้นทีหนึ่งแล้วบิดข้างบนสองที แล้วก็ลง แล้วก็เก็บขาว สังเกตว่าพอแก้เสร็จก็ต้องมาเก็บขาวตลอดเก็บขาวเสร็จปุ๊บ ไอ้ที่ช่วงเงียบไปนี้ก็ไม่ใช่หรอกครับเจ็บคอ อ่ะโอเคเรียบร้อย พอเราทำสองแถวนี้เต็มหมดแล้วขั้นตอนต่อไปก็ เราจะทำให้สีเหลืองเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ที่นิ้วชี้ คือสีเหลืองจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ ไอ้คือนี้มันยังไม่เป็นแล้วก็ทำให้มันเป็น ขั้นตอนก็คือ หันด้านไหนก็ได้นะแล้วก็ ให้ท่องว่าข้างบนหน้า คือครั้งแรกนี่จะบิดทวนเข็มก่อน ข้าง บน หน้า ขากลับบนหน้าข้างจะบิดตามเข็มบน หน้า ข้าง อ่ะ ได้แล้วเห็นไหมแบบเนี้ย คือสมมุติถ้าบิดครั้งแรกแล้วมันยังไม่ได้แล้วก็ทำเหมือนเดิมอะทำไป ประมาณ สองสาม ครั้งครั้งที่สองเนี่ยส่วนมากก็จะได้แล้วล่ะแต่ครั้งนี้ทำครั้งเดียวได้เลยก็โอเค เราก็ ห้ามหันให้มันอยู่แบบนี้ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม ข้างบน หน้า บนหน้าข้าง พอเราทำเสร็จปุ๊บคราวนี้มันจะกลายเป็นรูป ต่างๆ คืออันนี้รูปที่ได้รูปแรกคือได้รูปรถถัง เนี่ยกระบอกปืนรถถังรถถังจะมีสองแบบแบบแรกคือ สีเหลืองจะอยู่ด้านข้าง อยู่ด้านข้าง เวลาเราทำเราก็จะหัน ไปทางนี้ หันกระบอกปืนทางซ้าย และสีเหลืองจะอยู่ด้านข้างตรงสองตำแหน่งนี้แบบนี้เลยนะเราก็จะ ท่องว่า ขึ้น ขวา ลง ขวา ขึ้นขวาขวาลง เราทำเพื่อให้มันเป็นรูปปลาเนี่ยได้แล้วรูปปลา ถ้ามันเป็นรูปรถถังแบบกรณีที่สองก็คือไอ้ตรงนี้สีเหลืองจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วแต่มาอยู่ด้านหน้าแทน สีเหลืองจะอยู่ด้านหน้าเราให้หันกระบอกปืนเข้าหาตัวแล้วก็บิดเหมือนเดิมขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาขวาลงแบบนี้ก็จะได้รูปปลา ถ้าออกมาเป็นรูปเครื่องหมายบวก เราก็จะหันด้านที่ไม่มีสีเหลืองนะนี่มีใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้และนี่ใช้ได้คือไม่มีเหลืองตรงเนี้ย หันให้เข้าหาตัวแล้วก็ท่องเหมือนเดิมขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาขวาลงก็จะเป็นรูปปลา ถ้าเราทำแล้วมันออกมาเป็นรูปโบ แบบนี้ เราก็ สังเกตว่า สังเกตสีเหลืองที่อยู่ด้านข้างเนี้ยเราจะให้สีเหลืองอ่ะ เนี่ยสีเหลืองอยู่นี่นะเราจะให้โบเนี้ยชี้ไปแบบเนี้ยด้านเนี้ยเท่านั้นชี้ขึ้นทางนู้นลงทางนี้แล้วสีเหลืองจะต้องอยู่ตรงนี้ถึงใช้ได้ ถ้าสีถ้าแบบนี้ ไม่ได้แล้วไม่มีสีเหลือง ต้องหันด้านนี้อ่ะแบบนี้นะแล้วก็สีเหลืองอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมขึ้นขวา ลงขวา ขึ้นขวาขวาลง คือรูปต่างๆอ่ะเมื่อทำแบบนี้แล้วปุ๊บจะกลายเป็นรูปปลาทั้งหมดแบบนี้เป็นรูปปลาแต่บางทีเวลาเราบิดปุ๊บอาจจะไม่ได้เป็นรูปต่างๆอาจจะกลายเป็นรูปปลาเลยก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทำต่อไปเลย พอได้รูปปลาแล้วปุ๊บเราก็จะหันให้หัวปลาเนี้ยมาลงทางเนี้ยเสมอ และหางก็จะชี้ขึ้นแล้วก็บิดเหมือนเดิมขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาขวาลง ก็ได้รูปปลาแล้วก็บิดไปเรื่อยๆทำซ้ำๆทำเพื่อให้ข้างบนเนี่ยเป็นสีเหลืองทั้งหมด อ่ะ ก็ประมาณทำสักครั้งสองครั้งก็จะเต็มแล้วล่ะเนี่ยถ้าไม่เต็มก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะแต่ส่วนมากครั้งสองครั้งก็เต็มแล้วก็นี่แบบนี้ พอได้เต็มแล้วขั้นต่อไปก็คือด้านข้างสังเกตสองตำแหน่งนี้ปรากฏว่าอันนี้มันสีไม่เหมือนกันถ้าสีไม่เหมือนกันเราก็หันด้านไหนก็ได้ไปทางขวามืออ่ะแล้วก็พลิกขึ้นแบบนี้แล้วก็ ท่อง ขึ้น ขึ้นล่างล่าง ขึ้นขวา ลง ล่างล่าง ขึ้น ซ้ายขึ้น ทำเพื่อให้ มันมีสองจุดเนี้ยที่เหมือนกันอ่ะเจอแล้วจุดนี้แล้วเราก็ บิดให้เข้าตรงกับแกนแล้วก็เหมือนเมื่อกี้ หันไอ้ทางเนี้ย ไปทางขวา แล้วก็บิด หันฐานเข้าหาตัวแล้วก็เหมือนเดิมขึ้น ขึ้นล่างล่าง ขึ้นขวาลง ล่างล่างขึ้น ซ้ายขึ้น คราวนี้ก็จะ ได้แบบนี้ ทุกด้าน ขั้นต่อไปก็ เราจะต้องทำให้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสีเดียวกันทั้งหมด โดยอ่ะเราหันด้านไหนก่อนก็ได้แล้ววิธีทำก็คือ ขึ้น ขึ้น แล้วก็บิดขวาหรือซ้ายก็ได้ทีหนึ่ง แล้วก็ บิดหน้าตามเข็มนาฬิกาบิดหลังตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ ขึ้น ขึ้น แล้วก็บิดกลับ ทวนเข็มบิดกลับทวนเข็ม เมื่อกี้ตอนแรกเราบิดขวาตอนนี้ก็บิดขวา ข้างบนแล้วก็บิดขวา แล้วก็ข้างหลังแล้วก็ขึ้นอ่ะขึ้นสองที ทำเสร็จแล้วปุ๊บ โอเคได้แล้วจะเต็มหนึ่งด้าน เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ด้านเต็มเนี่ยหันทางซ้าย อย่างนี้นะทางซ้ายแล้วเราก็ดูว่า ดูสองตำแหน่งนี้ ดูว่าเราจะบิดไปทางไหนเพื่อให้ สองตำแหน่งนี้มันไปตรงกับแกนถ้าเราบิดมาทางซ้ายคือบิดแบบนี้นะ ตรงไหมไม่ตรงใช้ไม่ได้ ถ้าเราบิดไปทางนี้ บิดทางนี้ปุ๊บ ตรงไหมตรงก็คือใช้ได้คือเราต้องบิดทางไหน บิดทวนเข็มคือบิดซ้ายไปทางนู้น บิดซ้ายก็คืออ่ะโอเคเรารู้นะต้องบิดซ้ายนะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ขึ้น ขึ้น แล้วก็บิด ซ้าย แล้วก็บิดหน้าตามเข็ม หลังตามเข็ม แล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น แล้วก็ ทวนเข็ม ทวนเข็ม เมื่อกี้เราบิดซ้ายใช่ไหมแล้วก็บิดซ้าย บิดซ้าย แล้วก็ ขึ้นขึ้น เรียบร้อยคราวนี้ก็เต็มหมด เสร็จนะครับ ฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็สามารถไปเล่นแข่งจับเวลากับเพื่อนๆได้แต่ไม่ควรเอาการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีถ้าคุณไม่เชื่อพนันกับผมไหมล่ะ